สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของผู้หญิงแสนสวยคนหนึ่งชื่อว่าปริมบุนนาคค่ะ เธอเป็นนักแสดง แล้วก็เป็นหม่อมในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคลหรือเสด็จพระองค์ชายใหญ่ค่ะคุณผู้ฟัง หม่อมปริมเกิดที่กรุงเทพในปีพ.ศ. 2466 เธอเป็นธิดาพระยานิพันธ์กุลพงศ์หรือชินบุนนาคกับคุณหญิงเปลื้อง เป็นหลานปู่พระยาประภากรวงศ์วรวุฒิภักดี หรือชายบุนนาค เข้าเรียนที่โรงเรียนผดุงดารุณี และโรงเรียนมิชชันนารีพระคริสตธรรม จนระดับชั้นประถมศึกษา ท่านบิดาให้ออกจากโรงเรียนมาอยู่บ้าน โดยท่านเป็นครูสอนวิชาต่างๆให้เอง และเริ่มหัดพิมพ์ดีดตั้งแต่เด็กจนพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ ช่วยท่านบิดาพิมพ์จดหมายโต้ตอบกับชาวต่างประเทศ หม่อมปริมเริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์เมื่ออายุประมาณ 16 ปี โดยได้แสดงเป็นนางเอกในภาพยนตร์ 35 มม. ขาวดำเสียงในฟิล์ม เรื่องวันเพ็ญ กำกับการแสดงโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล หรือเสด็จพระองค์ชายใหญ่ และมีนายชาญบุนนาค พี่ชายเป็นผู้กำกับเสียง มีนายสนิทพุกกยูนเป็นพระเอก ฉายเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2482 ที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ต่อมาหม่อมปริมก็ได้แสดงละครการกุศลให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมูลนิธิราชประชาสมาสัย เรื่องฟ้าแจ้งจางปาง มีศาสตราจารย์คุณหญิงจินตนายศสุนทร และศาสตราจารย์คุณหญิงเต็มสิริบุญยสิงห์ร่วมแสดงด้วย นอกจากนั้นพี่ชายก็ชวนไปเล่นละครเวทีที่โรงละครแห่งชาติ เสด็จพระองค์ชายใหญ่ทรงประทับใจในหม่อมปริมทั้งกิริยามารยาทที่เรียบร้อยและหน้าตาที่สวยคมเข้มตามแบบฉบับของชาวเปอร์เซีย อันเป็นบรรพบุรุษต้นตระกูลของสายสกุลบุนนาค พระองค์จึงทรงตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับหม่อมปริม หญิงสาวที่มีวัยห่างกับพระองค์ถึง 13 ปี หลังสงครามโลกครั้งที่สองหม่อมปริมได้เปิดร้านเสริมสวยชื่อว่าโมลี เนื่องจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคลโปรดงานด้านศิลปะทุกแขนงทั้งภาพยนตร์ ละคร วรรณกรรม และโบราณวัตถุ ท่านได้ตั้งโรงพิมพ์ประชาธิปไตย เขียนคอลัมน์วิจารณ์การเมือง ซึ่งในสมัยนั้นการเขียนบทความเช่นนั้นต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก จึงเปลี่ยนมาเขียนบทละคร ซึ่งเรื่องที่มีชื่อเสียงมากก็คือเรื่องพันท้ายนรสิงห์ ต่อมาก็มีการนำมาแสดงเป็นละครเวที เสด็จพระองค์ชายใหญ่ทรงสร้างละครในนามของคณะอัศวินการละคร หม่อมปริมได้เข้ามาช่วยงานทั้งสองกิจการ และก็ได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนการแสดงของอัศวินการละคร หม่อมปริมมีส่วนช่วยในการสร้างภาพยนตร์ของอัศวินภาพยนตร์แทบทุกเรื่อง เช่นเรื่องพันท้ายนรสิงห์ นางกลางเมือง ถ่านไฟเก่า พระนเรศวรมหาราช สุดชีวิต เรือนแพ จำปูน เป็ดน้อย ละครเร่ เรารักกันไม่ได้ น้ำผึ้งขม ทะเลรืออิม อัศวิน ยมพบาลจ๋า คนมีคาว และเงาะป่า แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ฟัง หม่อมปริมท่านมีฝีมือในการทำอาหารคาวหวานหลายอย่าง เนื่องจากชีวิตในวัยเด็ก เคยอยู่ในบ้านท่านเจ้าจอมพิษ ซึ่งเป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ 5 ท่านจอมพิษ ท่านมีศักดิ์เป็นทวดของหม่อมปริม ได้เคยให้หม่อมปริมช่วยงานประดิษฐ์และแกะสลักผลไม้ ทำขนมปั้นคลิป และขนมลูกชุบ และเมื่อมีการประกวดการทำขนมลูกชุบในงานเคหะสงเคราะห์ องค์การเคหะแห่งชาติ ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกที่สวนอัมพรในปีพ.ศ. 2496 หม่อมปริมจึงได้ส่งขนมลูกชุบฝีมือของตนเองเข้าประกวด และก็ได้รางวัลที่ 1 หลังจากนั้นจึงได้ทำขนมลูกชุบขายเป็นงานอดิเรก ฝากขายที่ร้านอาหารสุโขทัย เมื่อมีคนรู้จักสั่งมากขึ้น ก็รับทำตามออเดอร์อย่างเดียว ส่วนใหญ่จะปั้นเป็นรูปผลไม้ต่างๆ โดยจำสูตรมาจากคุณย่าคือท่านชื่น ภรรยาพระยาประภากรวงศ์วรวุฒิภักดี นอกจากนี้ยังทำทอฟฟี่กะทิจากสูตรคุณหญิงเปลื้องบุนนาค ซึ่งเป็นมารดาของหม่อมปริมขายอีกด้วยค่ะ หม่อมปริมบุนนาคถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 สิริอายุ 97 ปี นั่นคือชีวิตของหม่อมปริมยุคลณอยุธยานะคะคุณผู้ฟัง จากนักแสดงกลายไปเป็นหม่อมในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดีย Hello Magazine และหอภาพยนตร์ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ